วัสดีครับพี่น้อง โอ้ยพิซซ่า วันนี้กินพิซซ่าฮัทครับ โอ้ แล้วนี่เราทำพิซซ่านะครับวันนี้ พิซซ่าหน้าป่นครับ
กำลังโรย celery
โอ้ยอยากพักเนาะ อืม
ผักลวก
เนาะ สวัสดีครับพี่นุ้ยครับผม ไม่สบายหายหรือยัง เฮ้ยเสียง ไม่สบายหายหรือยังอ่า สุดยอดมากเลยนะครับ พี่นุ้ยนะครับ ใจใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ เมื่อนี้บริถ่ายคลิปแล้วมื่อนี้ ฮ้อนฮ้อน
หนูก็ว่าเดี๋ยว
ในใจวะแล้วแต่แม่พระจิทายพระทายต้องหอนปันนี่วะ
เอาข้าวปุ้นมาลองดูถุงนะ
ร้อนมากเลย
มาใหม่คนมา
นี่เอาถ้วยนะ
มันเขามาเพียบเนี่ยกดกล่องไปไหม บอกคนมาใหม่กล่องไม่ได้ถ่ายคน
บรรยากาศครับ โอ้ห้องน้ำเราเยอะมากเลยครับวันนี้ ยายหน่วยขอจองพุนเดอร์ เงาพุนเดอร์
จะหันไปกับปนัน
เออฮันเด
แล้วทางตอนนี่ก็พ่อ
<laughs>
คือเซ็กซี่แท้
เพื่อนน่ะ ดากเป็นดากนะฮะ
อุ้ยแดดแม่อีพอ
แดดแห้งข้ามแห้งแดดนะ
ป้าที่เขาเจ้าเฮ็ดหยังกัน
เป็นไฮโล ปาด มาเด้อคนเอ้ยสามแสนเก่ง มองข้างหลังเหมือนปาอำนาจเลยอ่ะ
ไปกินอ่ะเขาขาหมูไม่ไปกินดอก นี่ขาอีตาไม่กินเลยเนาะเลย
อุ้ยพนะ รอชิบหายเลยว่ะ อายรอหลายอาย
แล้วกิ่งออกกำลังกายไง ลดความอ้วนนะ
งูงูเหลือมกินงัวแล้ว
ปามหน้ากับเลยแล้วบ่เคยสนับสนุนเหรอ สวัสดีครับป้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ มีอะไรเย็นๆกินไหมแถวนี้น่ะ โอ้
อย่างอื่นไม่เย็นเท่าน้ำแข็งน้ำแข็งเย็นเย็น
อันนี้เย็นเนี่ย
ยังเอออันนี้อันนี้เย็นอันเก่า
เออเอาเอาสไปซ์ใส่เอาไปสไปซ์
อันนี้อันเก่าเหลือขวดเดียว
เออ ถ้ามันใส่น้ำแข็งแล้วมัน มันเย็นแล้วมันอร่อยไง
อืมใช่มันเข้ากัน
กินกินแก้วแน่
เอาน้ำอะไรนี่ นี่น้ำอยู่ทางนี้สไปร์ใช่ไหมสไปร์หมดแล้วมีขวดสุดท้ายนี่แหละจ้า
เท่าไหร่ครับยี่สิบห้าใช่ไหม
แมนที่พอ
โอ้ หลายผด
น้ำแข็งหลาย
ร้อนร้อนเฟซก็เล่นบ่ได้โอ้ย ตายเลยเฟซข่อย
อะไร
เข้าไม่ได้เลยเฟซน่ะ
อ๋อมันเป็นอีกแล้วเป็นแบบเมื่อวานใช่ไหม
มันก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันไม่ได้เลย
อ๋อ อย่าว่าอย่าได้ยายายังแสดงมันเข้าได้หมดแล้วเด้
ไม่ได้เลย
หนูก็เล่นได้นะพ่อ
เข้าไม่ได้เลย
มันก็ปกติแล้วเลย
ผมมีสามเฟส อีกสองเฟสเขาได้เฟซเล่นประจำเข้าไม่ได้เลย ดีคือกันระบได้เล่นบ่ต้องปวดหัว ค่ำนะพี่น้อง แต่ก็ นี่แล้วเดือนนี้แล้ว ประมาณกลางปลายปลายเดือน โอ้หนองน้ำ เออ เออ โทรศัพท์ยังเข้าบ่ได้อยู่
เอ้าเฟซอ่ะ
อืม
แสดงว่าเครื่องอันอ้ายเคยเข้าบ่เคยเข้าตั้งแต่เคยเข้าเครื่องเก่าแม่นบ่
อืม แม่น
น่ะ
เฮ็ดจั่งใดเหรอ
จำรหัสบ่ได้ติ
ได้รหัสก็มีแต่มัน
มันเข้าบ่ได้เลยเอามันเป็นเอ้าเป็นจังซั่นวะ
บ่รู้ เอาโลโก้ วันนี้ไม่ร้องไห้เหรอ ขึ้นฮอดบ้านบ่ โอ้ โอ้ไปจอดรถอยู่ฝั่งนู้น ปิยพร
อาบน้ำ
เหรอ โอ้หมดกัด เป็นจะได้ก่อหายเมื่อวานนี่ ฮะ ขึ้นฮอดบ้านเฮ้ยขึ้นฮอดผู้สาวเฮ้ยขึ้นฮอดผู้บ่าว แม่โดม ลูกเจ้าคือไห้ขึ้นฮอดบ้าน เออตายเลย สรุปแล้วจะกลับบ้านให้อยู่ต่อ
อยู่ต่อครับ
อยู่ต่อ
กลับบ่ได้ครับยายบอกว่ากลับบ่ได้ลูก
ฮะ
กลับบ่ได้ลูกคนนั้น
โคตรเข้าถาเบิ้งเหรอเนาะ
คนเชียร์ล่ะ
เออ กลับกระซ้ำย่อมแพ้พุ่นแล้ว สรุปแล้วอยู่ต่อ
อยู่ต่อครับ
สู้
สู้ครับ
เออ ร้องเพลงมันถือขี้ป่ะนี่
ให้ย้อนว่าลงเพลงบ่ถึกขี้
สอบตัว เออ ให้สมกับอยากมา เข้าเขาทางใดนี่
โคตร
อืม เอาขอบคุณทุกกำลังใจพอกันคลิปหน้า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ